หลุมพรางอาหารสุขภาพนะคะ หลายคนอยากดูแลสุขภาพ อยากดูแลการลดน้ำหนักนะคะ ก็พยายามเลือกหาสินค้าสุขภาพนะคะ มากินนะคะ โดยที่บางทีเราไม่ได้อ่านข้อมูลให้มันครบถ้วนนะคะ อาจจะอ่านข้อมูลที่เป็น marketing นั่นก็คือส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ แนะนำให้พลิกนิดนึงนะคะ ก็คือฉลากโภชนาการ ตรงนี้จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะของสินค้านั้นๆว่ามี พลังงานแล้วก็ให้สารอาหารอะไรบ้างเท่าไหร่นะคะ อันนี้อยากจะยกตัวอย่างให้ดูสินค้าสุขภาพเนาะอย่างแรกก็คือเรื่องของ 0% ไขมัน ฟังดู healthy นะคะ ฟังดูไม่อ้วน ฟังดูไม่มีไขมันนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยสินค้าที่เป็น 0% ไขมันนะคะ มันจะลดความอร่อยลงเพราะมันไม่มันแล้วนะคะ สิ่งที่เติมเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของน้ำตาล ซึ่งมันจะทำให้รสชาติยังดีอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ยังกินได้อร่อยนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นโยเกิร์ตอันนี้นะคะ0เลข0ใหญ่มากเลยเนาะ 0% ไขมัน low cholesterol นะคะ ซึ่งถ้าพลิกดูฉลากโภชนาการเป็นเรื่องจริงนะคะ เปอร์เซ็นต์ไขมัน0เลยนะคะ แต่ว่าน้ำตาลก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเราไม่ควรทานน้ำตาลเนี่ยเกิน 20-26 กรัมต่อวันนะคะ ถ้าเรากินถ้วยนี้ไปเนี่ยเราได้ไปแล้ว 14 นะคะ เกินครึ่งของ limit ที่เรากินได้อีกนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือโยเกิร์ตเหมือนกัน ซึ่งโฆษณาไว้ว่า 2 เท่าโปรตีนนะคะ ถ้าลองพลิกฉลากโภชนาการดูนะคะ โปรตีนก็ให้ค่อนข้างโอเคนะคะ ก็คือ 10 กรัมนะคะ แต่น้ำตาลเนี่ยก็อยู่ที่ 18 กรัม ก็ค่อนข้างเยอะอีกแล้วนะคะ เยอะกว่าตะกี้อีกเนาะ อันต่อไปนะคะก็คือเครื่องดื่มชดเชยเกลือแร่นะคะ อันนี้ก็หลายๆคนวิ่งหรือออกกำลังกายหนักเนาะ ก็อยากจะกินอะไรที่มันสดชื่นนะคะ หวานๆหน่อย แล้วก็รู้สึกร่างกายสูญเสียเกลือแร่เยอะเหงื่อออกเยอะนะคะ ก็ชดเชยเกลือแร่หน่อยนะคะ ถ้าเราเลือกกินผลิตภัณฑ์ประเภทนี้โดยที่เราลืมดูนะคะ น้ำตาลเราอาจจะได้น้ำตาลที่เยอะเกินไปนะคะ อย่างขวดตัวอย่างนี้นะคะ เขียนว่าน้ำตาล 12 กรัมนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เราต้องดูหน่วยบริโภคด้วยนะคะ ขวดนี้เนี่ยเขียนว่าหน่วยบริโภคคือ 1 แก้ว ซึ่งคือ 200 มิลลิลิตรนะคะ แต่ขวดนี้ขวดใหญ่หน่อยนะคะ ก็คือ 500 มิลลิลิตร นั่นก็คือขวดนี้มี 2.5 หน่วยบริโภค นั่นหมายความว่าปริมาณน้ำตาลนะคะ ที่เราจะได้รับถ้าเรากินหมดขวดนะคะ เราต้องคูณ 2.5 เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้น 1 ขวดนี้นะคะ เราจะได้น้ำตาล 30 กรัมเลยทีเดียวค่อนข้างเยอะมากนะคะ เยอะกว่าปริมาณ limit ที่เราควรได้รับต่อวันซะอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนรู้สึกขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ อยากจะเติมจุลินทรีย์เติมโปรไบโอติกในลำไส้นะคะ ก็กินประเภทนมเปรี้ยวนะคะ ซึ่งนมเปรี้ยวเนี่ยแคลอรี่อาจจะไม่เยอะเนาะแต่น้ำตาลเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ อย่างขวดนี้เองเนี่ยเขียนว่า 19 กรัมต่อ 1 หน่วยบริโภค ซึ่ง 1 ขวดมี 2 หน่วยบริโภคนะคะ ก็คูณ 2 เป็น 38 กรัม เยอะไหมถามใจดูนะคะ หรืออยากเสริมโปรตีนนะคะ เพราะเราเรียนรู้กันมาเนาะว่าเราต้องกินโปรตีนให้ถึงปริมาณตามน้ำหนักตัวนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพนะคะ ทางเลือกหนึ่งที่คนชอบกินเนาะก็เป็นพวกน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำนมถั่วเหลือง ถ้าตามรถเข็นเนี่ยไม่มีฉลากให้เราดูนะคะ เราลองไปหยิบดูสินค้าที่มีฉลากกันดีกว่า ขวดนี้เนี่ยปริมาณโปรตีนเยอะจริงนะคะ 12 กรัมแน่เนาะ แต่ทีนี้ถ้าจะทำให้อร่อยเนี่ยบางทีเติมน้ำตาลไปเยอะเหมือนกันนะคะ ขวดนี้อยู่ที่ 21 กรัม เกินโควต้าแล้วนะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้โปรตีนแต่เราได้น้ำตาลไปด้วยเนี่ยก็ ลองนึกดูนะคะว่าคุ้มไหมเนาะ อีกอันนึงนะคะก็เป็นประเภทน้ำผลไม้น้ำผักนะคะที่สกัดมาอยู่ในกล่องอยู่ในขวดนะคะ ซึ่งน้ำประเภทนี้เนี่ยบางทีก็มีวิตามินเกลือแร่เยอะนะคะ เรา ต้องการวิตามินเกลือแร่เหมือนกันสำคัญกับการลดน้ำหนักนะคะ แล้วหลายคนแบบไม่กินผักกินผลไม้น้อยกินผักน้อยนะคะ ก็จะเลือกใช้น้ำผักแทนนะคะ ซึ่งเราก็จะได้วิตามินเกลือแร่เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าบางทีเหมือนกันนะคะ สิ่งที่แถมมาเนี่ยก็จะเป็นปริมาณน้ำตาลที่อาจจะเยอะเกินไป อย่างขวดนี้นะคะ 1 หน่วยบริโภคก็ประมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะอยู่ที่ 22 กรัมเลยทีเดียว ขวดนี้นะคะก็เป็นน้ำดื่มชาเขียวนะคะ บางทีเราอ่านข้อมูลนะคะ เราจะทราบนะคะว่าชาเขียวเนี่ยมีส่วนในการช่วยเรื่องของการเผาผลาญไขมันนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในขวดเนี่ยบางทีเนี่ยก็เติมน้ำตาลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างขวดนี้เนี่ย1หน่วยบริโภคนะคะ ให้น้ำตาล 29 กรัม ในขวดนี้นะคะ 2 หน่วยบริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลหมดขวดนี้นะคะ อยู่ที่ 58 กรัม 58 กรัม เยอะจริงไม่ติงนะ 58 กรัมค่ะ คูณไม่ผิด เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะเรื่องของฉลากโภชนาการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่เราต้องศึกษา เราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราต้องมีความรู้นะคะ แล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับสุขภาพเรา คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นความรู้เนาะว่าอย่าดูแค่ข้างหน้าว่าเขาบอกว่า 0% ไขมันน้ำตาลน้อยนะคะ ต้องดูความจริงด้วยว่าน้อยนี่มันเท่าไหร่ น้อยจริงหรือเปล่า หรือว่าน้อยเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มันเยอะมากๆนะคะ มันก็ไม่น้อยจริงนะคะ ถ้าเรามีความรู้นะคะ ไม่มีใครหลอกเราได้นะคะ เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ